มันคืออะไรอ่ะ
มัน มันคือเงา
อ๋อเข้าใจแล้ว มันคืออะไร
คำสะคำอร่อยจัดเลย ก็คุณผู้ชมก็จะงงว่าเฮ้ยทำไมอยู่ดีๆเปิดคลิปมามึงเริ่มเลยเหรอวะมึงดูแบบอยู่ดีมึงเปิดมาดูเลยมึงไม่ทักทายว่าสวัสดีครับรายการอะไรเงี้ยเลยเหรอใช่ผมก็งงผมยังงงเลยว่าทำไมมึงเปิดเปิดคลิปมาไม่ ไม่ไม่ไม่พูดอะไรเหรอคือมาดูเลยเหรออะไรเงี้ยก็เหตุผลนะที่ผม เปิดคลิปมาแล้วก็ดูเลยเนี่ยมันเป็นเพราะว่า footage ที่ผมถ่ายไว้มันหายไปครับเพราะกูเผลอไปลบ backup ไม่ได้ด้วยผมลบแล้วผมแบบคือผมเป็นคนที่แบบเวลาลบอะไรแล้วเนี่ยผมจะ clean มันแบบคือผมจะลบทิ้งไปเลยให้มันให้มันหายไปเลยนะครับแต่ก็ยังดีนะครับที่ยังแบบมี footage แบบเหลืออยู่นะครับก็ยังเหลืออยู่ประมาณ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ คือตอนต้นอ่ะคือมันหายไปละก็ไม่เป็นไรครับก็ว่าเหลือแค่นี้นะครับก็กลับไปดูคลิปกันต่อดีกว่านะครับ
People think I'm obsessed with this,
อ่ะ
but I'm okay with it. I am obsessed with it.
เฮ้ยมันจริงปะเนี่ย มาลองกันค่ะ
เนี่ย
อันนี้เอฟเฟกต์ธรรมดานะ มา
ไอเพชรธรรมดาโอ้โหเล็บพี่อ่ะ
ไม่ได้นะคะเดี๋ยวลองดูเอฟเฟกต์หน้าปากกว้าง
เล็บเล็บเล็บแม่แม่เล็บยาวขนาดนั้น
มาเลยค่ะ กูได้นะคะ ไม่ได้ค่ะติดเล็บ
ก็นั่นดิมันจะได้ได้ไงโอ้โหแม่แม่แบบเล็บอะ
People think I'm
เอาออกก่อนนะก่อนเนี่ยมันถึงจะได้ถ้าถ้าเอาเล็บออกที่ทำได้แหละผมว่า ทหารครับ เพลงอ๋อตืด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  ตืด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  อยู่ค่ายมันเหงาเรามาเต้นดีกว่ามันเหงาจริงๆเลยเด็กดนตรีก็ไม่มีเรามาเล่นที่ตู้มีทุกห้องก็เล่นได้ทุกที่ ง่ายจะตาย
อยากต่อยหน้าคนที่อยู่ในใจเธอวะ
อยากต่อยหน้า
เอ้าทำไมเป็นอีกะหรี่นั่นนะ
เอ้ย
อยากต่อยหน้า
อะไรอะแรงอะ แรงอะ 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 เออ โอ้โหเพลงคือโคตรชอบเพลงอะ โคตรชอบเพลงอะทำไมตอนนี้มันมีแต่สาววะอืมหรือว่ามันเป็นเพราะว่าผมแบบอ๋อคือแบบคือในแพลตฟอร์มหลายๆแพลตฟอร์มถ้าเราดูอะไรบ่อยๆอันนั้นก็จะขึ้นมาบ่อยอย่างเช่นถ้าดูแฟชั่นรองเท้ารองเท้าก็จะขึ้นมาให้ดูบ่อยถ้าดูเกี่ยวกับความรู้ความรู้ก็จะขึ้นมาบ่อยถ้าดูสาวสาวก็จะขึ้นมาบ่อย เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ หารสชาติไทยไม่เจอ มันตะกีตามันตะปีกว่า โคตรชอบเพลงนี้เลยแต่เดี๋ยวก่อนครับเรามาดูว่าคอนเทนต์ในคลิปเนี่ยเขาบอกว่าอะไร เก้าสิบเก้าจุดเก้า หาธงชาติไทยไม่เจอปึ๊บปั๊บปึ๊บปึ๊บใช่หาไม่เจอเออหาไม่เจอแต่ผมชอบเพลงนี้ว่ะขอฟังอีกที โปตาโตลาบูดาอุตปตะปันดาบตะบตะกีตาอัมบตะปีกว่าอันนี้ตั้งปีกว่าบัตตะปันดาอันตะบตั้งปีกว่าอันนั้นตั้งปีกว่าเอ้ยคือเพลงเนี้ยคือผมคิดว่าเอ้ยเพลงนี้ผู้ชายร้อง คือฟังครั้งแรกจาก TikTok กันแหละผมคิดว่าผู้ชายร้องแต่พอไปฟังเพลงจริงๆเป็นผู้หญิงร้องงงเลย ดูสาวเยอะก็จะเจอสาวเยอะหน่อย ไปรีมิกเป็นอีสานซะแล้วอะเป็นคาราโอเกะไม่ใช่ไม่ใช่อีสานคาราโอเกะดิไปรีมิกเพลงคอมทูเป็นแบบคาราโอเกะซะแล้วอะ เมจิอีกแล้วครับ ไปดีกว่าไปดีกว่าเดี๋ยวดูเยอะไปเดี๋ยวแบบเอ้ย ดูแต่สาวไอ้ห่าเนี่ยดูแต่สาวไม่ได้ไม่ได้ เปิดเสียงดังๆหูจะแตกหรือเปล่า ผ่าไส้กรอกปึ๊บ ผ่าปึ๊บ หยิบกระทะวางตั้งมาบนเตาเปิดแก๊ส เปิดไฟ ตั้งน้ำมัน ทอด อ่า อ่า เอส เอ็ม อาร์ ทำอาหารด้วยตัวเองด้วยไส้กรอกและข้าวที่หุงไว้ไม่มีอะไรเลยแค่
อยากให้พี่ถอดผ้าบนหัวออกอยากรู้ว่าเป็นยังไง
อยากให้พี่ตาบ้าบนออก อ่ะลองดูครับว่ามันจะเป็นยังไง
คือ คนถามคำถามนี้มาเยอะมากเลยทุกคน แต่ได้ค่ะ คือทุกคนรู้ไหมเราคิดนานมากเลยนะ กว่าเราจะทำคลิปเนี้ย
ผมว่ามีผ้าซ้อน
เราก็ไม่เข้าใจว่าอยากดูอะไรกันอะแต่
ซ้อนอีก
ทุกคนคะ ถ้าอยากเห็นอะรีบไปดูในไอจีนะ รีบไปดูก่อนลบนะคะ
นี่
อยากให้พี่ถอด
นี่ ขายด้วย <laughs> มีขายด้วยดิ มีคนบอกใน ไอ จี พีคมากนะครับเฮ้ยคนนี้เป็นคนที่ทำ TikTok เหมือนกันนี่ก็ลองไปติดตามกันดูนะครับ ไอ จี นี่เลยแคทริยามิลเลอร์ทำได้ไหม
ใครทำมือสี่นิ้วแบบเราได้ เราขอท้าต่อ
<laughs> เดี๋ยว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 ทำได้หรือเปล่าอ๋อมีคอมเมนต์บอกทำได้เอานิ้วโป้งทับนิ้วชี้อ๋อมันใช้มุมมันใช้มุมหลอก อ๋อนี่ไง ทำได้เปล่าทำได้เปล่าไอเวนะ ทำได้เปล่าสี่นิ้วอ่ะมีสี่นิ้วอ่ะผมนิ้วขาด อยู่นี่ต่างหากเขาซ่อนอยู่หลังนิ้วโป้ง คนไทยยี่สิบองศาโอ้ หนาวชิบหายหนาวแท้อ่ะหนาวจริงๆเลยนี่ใส่เสื้อเป็นสามชั้นเลยอ่ะถุงเท้าสองชั้น ต่างชาติ แต่อย่างน้อยคนไทยเขาก็อยู่ในอากาศ สี่สิบ องศาได้แล้วกัน ฝรั่งอยู่ได้เปล่า สามสิบห้า องศา สี่สิบเงี้ยอยู่ได้เปล่า เออ คือคนไทยเขาเนี่ย คือเขาอยู่กับอากาศร้อนมาไง แล้วพอเขามาเจออากาศเย็นมันก็ปกติว่ามันจะแบบหนาว ปลา หยิบขึ้นมา โอ้โห ดังจัดเลยอะหูแทบแตก โอ้ โอ้ my god โอ้ my god นะน่ากินอย่างนั้นเลยเหรอวะนะ โอ้โห ดังเลยอะผมไม่รู้ว่ามันคือปลาอะไรนะ แต่ผมว่าน่าจะกินดิบได้แหละ เพราะว่าเขาก็กิน เมื่อกูอยากแต่งตัวน่ารักน่ารักไปติว ป้าแต่งตัวไปหาผู้ชายเหรอ
ไม่ต้องสอนสารแหน่อีดอกเดี๋ยวกูตบติดข้างฝาแม่งเลย
<laughs> ชอบว่ะ แต่งตัวไปแต่งตัวน่ารักไปติว เอ้ยไปหาผู้ชาย Get up! Get the fuck up! ป้าไม่ต้องมายุ่งนะป้า ป้าเราคนละครอบครัวกันป้า
เข้าแปรงสีฟัน อะไรอ่ะ
แปรงสีฟัน
อุ๊ย ตัวอะไรอ่ะ
นิ้วมือ
สีดำดำ
นิ้วมือหรือเปล่า
เอ้ยเหมือนไดโนเสาร์ โอ้ นี่มัน โอ้
ผมว่านะ มันคือนิ้วมือ เพราะผมก็เคยดูคลิปในแนวเนี้ย เอานิ้วสอดเข้าไปในไข่นะครับ แล้วก็แบบเอาแปรงฟันมา โอ้ยเอานิ้วกลางแย่มาหลอก What is that? โอ้ ไส้เดือน
ปลาริมตลิ่งไม่มีเลยอะพี่
โอ้โห
ปลาแถวริมตลิ่งมีไหม
ก็คือมัน มัน มันคืออะไรวะ คือจับไส้เดือนปุ๊บมันจะมีอย่างนี้ขึ้นที่นิ้วเลยอะมันคืออะไรหนอมีคนถามนะครับ หนอนริบบิ้น มีพิษ อ๋อ ก็นึกว่าไส้เดือนไม่ใช่ครับ เป็นหนอนริบบิ้น What is that? ถูฟันปั๊บ อ่ะ ลิ้นแตะ What the fuck ไม่ทำไมทำไมเป็นอย่างนั้นอ่ะ เอาลิปมาทา โอเค เอาลิปทานิ้ว ถูฟัน ลิ้นแดง ลองไม่มีลิปดูนะ อาจจะมีก็ได้ <gasps> ตัดต่อ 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 โอ้ทำเพื่ออะไร ทำเพื่ออะไร <laughs> ทำทำทำไมอ่ะ ทำทำไมไม่เข้าใจอ่ะ ทำทำไม โอเคนะครับ เอาเป็นว่าคลิป TikTok มีเท่านี้แล้วกันนะครับ โอ้ บอกเลยว่าคลิปนี้นี่สาวเยอะอยู่เหมือนกันนะครับ แต่ก็มีแบบว่าคลิปความรู้แซมๆไปในคลิปนะจะได้ไม่ต้องน่าเบื่อกันไปดูแต่สาวเงี้ยเผื่อแบบโอ้ยดูแต่สาวมันก็ไม่ไม่ไม่ใช่ใช่ไหมมันก็ต้องแบบดูหลายๆอย่างบ้าง โอเคก็เป็นว่าสำหรับคลิปนี้เพียงเท่านี้แล้วกันนะสำหรับ TikTok นะครับ ชอบเลยกดไลค์ Subscribe ด้วยนะครับ อีกแค่หกร้อยนะครับหกร้อย Subscriber นะครับ ช่วยกดด้วยไม่ถึงหกร้อยดีห้าร้อยกว่า ช่วยกันกดนะครับนะ ขอบคุณอย่างยิ่งนะครับ แล้วเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน บายบาย